Oh, that's clever. Now there's a fine ball. Can he get away here? Oh, fabulous play. Haaland! That is brilliant!
สวัสดีครับทุกท่านชาว eFootball พบกับผม AMKUN วันนี้มารีวิว Show Time กองหน้าจากเรือใบสีฟ้า เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์นะครับมีส่วนสูงที่ 194 นะครับ อายุปัจจุบันคืออายุ 23 นะครับ เท้าข้างที่ถนัดคือเท้าซ้ายนะครับผม เป็นนักเตะทีมชาตินอร์เวย์นะครับ สโมสรปัจจุบันแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็นการ์ดไฮไลท์ Show Time Young Star ประจำฤดูกาล 2023-2024 นะครับ Volume 1 นะครับผม ฮาแลนด์นะครับมาในสไตล์ Goal Poacher นะครับ เป็นกองหน้าที่สามารถเอาชนะกับดักล้ำหน้าได้ดีนะครับ แล้วก็หาพื้นที่ขึ้นไปทำประตูนะครับ ตำแหน่งที่เล่นได้ CF ครับ สามารถเล่นตำแหน่ง SS ได้นะครับ โดยการเพิ่มตำแหน่งเข้าไปนะครับผม ฮาแลนด์นะครับมี overall rating อยู่ที่ 98 นะครับ อันนี้อัพ manual ครับ ถ้ารวม boost จะอยู่ที่ 100 อัพ auto จะอยู่ 99 รวม boost 100 นะครับ Overall รวมทีมสูงสุดนะครับอยู่ที่ 105 ครับ ถ้าอัพแบบผมก็ 104 นะครับ Attacking Awareness เกมรุก 98 Ball Control การควบคุมบอล 80 ครับ Dribbling การเลี้ยงบอลด้วยความเร็ว 83 และ Tight Possession การเลี้ยงบอลปกติ 78 บวกโค้ชเป๊ป กวาร์ดิโอลาอยู่ที่ 79 ครับ ค่าพลังตรงนี้เกมรุกสูงมากครับผม การควบคุมบอลกับการเลี้ยงบอลก็อยู่ในขั้นที่ดีครับ Low pass ครับ จ่ายบอลสั้น 65 Lofted pass โยนบอลยาว 62 Finishing จบสกอร์ 95 ยิงอย่างคมครับ Heading โหม่ง 76 Set piece Tackling ล้มนักเตะ 68 คือความโค้ง 70 ค่าความโค้งน้อยไปหน่อยครับ น้อยเลย Defensive Awareness การเล่นเกมรับ 46 Tackling การแย่งบอล 43 Aggression ความดุดัน 62 Defensive Engagement การช่วยเกมรับ 54 Speed วิ่งเร็ว 94 Acceleration วิ่งออกตัว 90 Kicking Power ความแรงในการยิง 95 Jumping กระโดด 81 Physical Contact ความแข็งแรงในการเข้าปะทะ 90 Balance สมดุลการทรงตัว 66 ครับ มีความแข็งแกร่งมากครับ มีสปีดและสปีดต้นที่ดี และ Stamina ครับ ความอึดอยู่ที่ 81 นะครับผม การใช้เท้าข้างไม่ถนัดของฮาแลนด์นะครับ แทบจะไม่ใช้นะครับผม ความแม่นยำในการใช้เท้าข้างไม่ถนัดครับ สูงครับ สามารถเล่นได้สองเท้านะครับ แต่เล่นเท้าซ้ายเป็นหลักนะครับ ฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอ และความต้านทานการบาดเจ็บต่ำนะครับผม ฮาแลนด์มี booster นะครับ ชื่อ Striker Instinct นะครับ เอฟเฟกต์บวก2ใน booster แสดงผลไปด้วย Attacking Awareness เกมรุกครับ Ball Control การควบคุมบอล Finishing สกอร์ และ Acceleration วิ่งออกตัวครับ ค่าพลังพวกนี้ boost บวก2นะครับ ฮาแลนด์มีสกิล Heading Long Range Curler Rising Shot Long Range Shooting Acrobatic Finishing First Time Shot One Touch Pass Penalty Specialist Area Superiority และ Fighting Spirit ครับ สกิลที่แนะนำควรเพิ่มให้กับฮาแลนด์นะครับสกิลยิงไปเลยครับ ใส่ไปเลย Knuckle Shot Dribbling Shot Outside Curler Flip Flap Sole Control ครับ จะใส่ Super Sub ก็ได้ครับ แนวทางในการอัพฮาแลนด์นะครับ 61 93 74 นะครับ แอมกันได้ทำการลด Finishing จบสกอร์ครับ ลงไป 5 ค่าความโค้งลงไป 5 Kicking Power Speed และความอึดลงไปอย่างละหนึ่งครับ ไปเพิ่มพวกการ control บอล การเลี้ยงบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลปกตินะครับ ให้ดียิ่งขึ้นครับ การ control บอลกับการเลี้ยงบอลด้วยความเร็วจะอยู่ที่ 80 เลยครับ และไปเพิ่มสปีดต้นกับ balance นะครับ แล้วก็ความอึดนะครับผมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
サポーターの声援がスタンドにこだましています。
เออร์ลิงเบลฮาแลนด์หัวหอกของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้
このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さん。
ร่าง Show Time ติด Booster มากับสไตล์ Goal Poacher กองหน้าที่สามารถเอาชนะกับดักล้ำหน้าได้ดี และหาพื้นที่เข้าทำประตูครับผม
いきなりの先制ゴール。
มากับตำแหน่งหน้าเป้า CF
そうですね。あの位置でカットできる集中力の高さですよね。
ร่าง Show Time ร่างนี้ครับเป็นร่างแรกที่ติด Booster
それを確実に決めてくる決定力の高さ。
แต่ฮาแลนด์ครับมีร่าง Show Time มาถึงทั้งหมด 3 ร่าง รวมร่างนี้ร่างเก่าจะเป็น Fox in the Box นะครับ ตัวอันตรายในกรอบเขตโทษนะครับ แต่ Goal Poacher จะได้รับความนิยมมากกว่าครับ
ウォーカーが上げる。シュート。
และร่าง Show Time ร่างนี้นะครับมี
教えてください。
そうですね。デクラン・ライスが注目したいですよね。
overall สูงถึง 105 นะครับ สูงสุดของทุกร่างเลย
彼といえばあの
シュート。
ร่างนี้เมื่อเทียบกับร่าง Show Time เก่านะครับ
スルーパスを出す。
ตันอยู่ที่
ここで受けて、
103 ร่างนี้จะมีจุดเด่นที่
さあ上げる。ヘディング。ロドリからジェレミド。
ค่าเกมรุกการควบคุมบอล เลี้ยงบอลทั้งสองข้างครับมากกว่า
抜けてくる。
ยิงคมกว่าสปีดต้นดีขึ้น
チャンス来た。
และมีความอึดขึ้นกว่าเดิม
ヘッドだ。
โดยแอมกันนะครับได้มีการปรับให้ฮาแลนด์
裏を狙う。フォーデンからベルナルド・シウバ。
มีการ control บอลไปที่ 80 การเลี้ยงบอลด้วยความเร็วอยู่ที่
ジュール君でからファーへ。
83 และเลี้ยงบอลปกติเพิ่มขึ้นอีกมาเยอะครับ เพื่อให้ฮาแลนด์นะครับมีการควบคุมบอลที่ดีขึ้นเมื่ออยู่กับบอล
さあ一気にカウンター。
เพราะฮาแลนด์ค่าการควบคุมบอลกับการเลี้ยงบอลน้อย
あ、いいボールだ。
頭できた。
มากครับ
も早かったですし、ちょっと相手がついてこれなかった感じですかね。いいボールでした。
ซึ่งแอมกันชอบให้ 3ค่านี้เยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ overall จะลงมาอยู่ที่ 104 นะครับ และที่เพิ่มขึ้นมาอีก
シュート。
จะเป็นสปีดต้นนะครับที่ขยับขึ้นมา
長いボール。
90 เลย
ここからですね。うん、空いてますからね。
วิ่งออกตัวดีขึ้นไปอีกครับ
縦行きたいところでしょうね。
ค่าการจับสกอร์ของฮาแลนด์นะครับสูงสูงมาก
コース空いた。頭
ยิงคมทุกร่างครับ
したが、
จริงๆถ้าอัพค่าจับสกอร์ 95 ก็ถือว่าสูง
ここまでまだ動きはありません。
そうですね。
มากแล้วครับ
延長戦に行けば一つ交代枠増えますからね。そ のあたりを見越して。
และฮาแลนด์ครับก็ยังยิงแรงอีกด้วยครับ Kicking Power ก็ 90 บวกเลย มีสกิลยิงด้วยครับ
さあフォ ーデン。
Rising Shot กับ Long Range Shooting ตีลังกายิงกับกระโดดยิงก็ได้มี
危ない。
Acrobatic Finishing
フォーデンからハーランド。
สามารถทำชิ่ง 1-2 ได้นะครับ มี One Touch Pass และยิงจังหวะแรกตามน้ำได้ดีมี First Time Shot ครับ ฮาแลนด์นะครับเห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มีความเร็วสูงสปีดถึง 90 บวกเลยครับ
スルーパス。
แล้วถ้าอัพฉบับตามแอมกันมีสปีดต้นที่
さあハーランド。
90 ด้วยครับผม สูงทั้งสองค่าครับ
いいとこありますよ。
มีความแข็งแกร่งมาก
さあフォーデン。
และมีความอึดเพิ่มขึ้นด้วยครับ
クロスを頭だ。
เล่นได้จนจบเกมนะครับ
よく
เพราะฮาแลนด์มี Fighting Spirit มาให้
デンベレ抜いた。
ค่ากระโดดดีแต่ค่าโหม่งอาจจะไม่สูงนะครับ แต่ด้วยความสูงของฮาแลนด์ตั้ง
今のカウンターを食らいましたけども、
194 ครับ
攻めてる時こそ相手はカウンターの準備をして。
สองค่านี้จึงสูงมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะโกงลูกโหม่งเกินไป แต่ก็โหม่งดีมีทั้ง skill heading กับแย่งโหม่งลูกกลางอากาศครับ Aerial Superiority สามารถใช้ได้ทั้งสองเท้านะครับ แต่จะใช้เท้าซ้ายข้างถนัดซะมากกว่านะครับ ส่วนข้อเสียของฮาแลนด์นะครับ นั่นแหละครับ ค่าการควบคุมบอลกับการเลี้ยงบอลคือน้อยมากครับ แอมกันจึงเพิ่มค่าพวกนี้ไปเยอะครับ และบวกกับ balance ที่น้อยมากเช่นกัน จึงทำให้ฮาแลนด์นะครับ ไม่คล่องตัวดูช้า และเสียการทรงตัวง่ายเวลาโดนกระแทก ค่าการจ่ายบอลก็น้อยทั้งสองค่า แต่ด้วยฮาแลนด์เป็นกองหน้าที่เน้นจบสกอร์มากกว่าจ่ายนะครับผมจึงหยวนกันได้ และอยากให้ค่าหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือค่าความโค้งครับสัก 80 ก็ยังดีครับ เพราะเวลาปั่นเข้าประตูโอกาสน้อยไม่หน่อยครับผม ข้อเสียฮาแลนด์ไม่เยอะนะครับ แต่ข้อเสียของฮาแลนด์ที่มีครับ มันดันไปเป็นค่าที่สำคัญต่อการเล่น rank ระดับสูงนะครับผม จึงไม่ค่อยนิยมมาใช้กันมากสักเท่าไหร่นะครับ ให้คะแนนฮาแลนด์ 7.5 ถึง 8 เต็ม 10 นะครับ ยังไม่มีความคล่องตัว balance น้อยครับ และไม่ติดกองหน้าตัว meta นะครับ แต่เรื่องลูกโหม่งเชื่อใจและไว้ใจได้เลยครับ ถ้ามีตัว cross บอลริมเส้นดีๆฮาแลนด์ก็พร้อมโหม่งครับ และได้ประตูลูกโหม่งจากฮาแลนด์ได้บ่อยครับ กินนิ่มลูกโหม่งได้ และถ้าหากฮาแลนด์นะครับได้พลิกตัวยิงเมื่อไหร่นะครับ ได้2นะ ก็อันตรายเช่นกันครับ ยิงคมเอาเรื่องเลย เป็นตัวอันตรายเรื่องการจบสกอร์เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ หาช่องดีเกมลุกสูง ยิงคม ยิงแรง มีความเร็ว แข็งแกร่ง ลูกโหม่งไว้ใจได้ตามเคย ก็เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ ฝากกดถูกใจและฝากกด Subscribe ช่องแอมกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
見事に決めてき。